การการุณยฆาตคืนร่างสู่จักรวาลอย่างที่ตั้งใจ ก่อนหน้านี้ได้มีเหตุการณ์ที่สังคมให้ความสนใจกับกรณีหนุ่มไทย ผู้ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยวิธีการุณยฆาตในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ หลังต้องอดทนกับความทุกข์และทรมานกับโรคร้ายอย่างเนื้องอกในสมองมานานหลายสิบปี โดยต่อมาได้มีการเปิดเผยว่า ชายที่ทำการุณยฆาตมีชื่อเล่นว่าคุณก๊อป เกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อนที่คุณก๊อปจะตัดสินใจลาโลก คุณก๊อปได้เขียนบันทึกเกี่ยวกับชีวิตของตัวเอง ตั้งแต่ที่เริ่มเป็น ความทรมานจากการรักษาผ่านเฟซบุ๊กของตัวเอง จนกระทั่งเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เฟซบุ๊ก Poetry of Beach ได้มีการเปิดเผยข้อมูลไล่ลำดับเหตุการณ์ของคุณก๊อปในแบบฉบับสรุป กับอาการป่วยเป็นเนื้องอกในสมองนานกว่า สิบ ปี ก่อนตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยวิธีการุณยฆาต การขอฆ่าตัวตายอย่างถูกกฎหมายที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ทั้งนี้ตลอดระยะเวลา สิบ ปี คุณก๊อปได้เข้ารักษาผ่าตัดสมองถึง สาม ครั้ง โดยครั้งแรก พอศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครั้งที่สอง ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และครั้งสุดท้ายกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก่อนตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง ล่าสุดบนโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ข้อความสุดท้ายจากชายคนดังกล่าวที่ได้โพสต์เอาไว้บนเฟซบุ๊กก่อนที่เขาจะเข้ารับการการุณยฆาตไม่กี่ชั่วโมง โดยที่ในโพสต์นั้นมีเพียงไม่กี่บรรทัด แต่มีทั้งส่วนที่เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ โดยส่วนที่เป็นภาษาอังกฤษระบุไว้ว่า โอ้ดวงจันทร์อันแสนรัก ช่วยฝากบอกป๊าป๊ากับแม่ว่าตอนนี้ผมสุขสบาย และไม่จำเป็นต้องร้องไห้หลั่งน้ำตา สุดท้ายผมก็ได้กลับคืนสู่อ้อมกอดของจักรวาล ที่ที่ผมจะได้อิงแอบแนบกายตลอดไป และในส่วนของข้อความภาษาไทยระบุว่า หลังจากจบโพสต์นี้ ผมจะรับยาและจากไปอย่างถาวร ที่ผมมาทำการุณยฆาตนี้ เพราะไม่อยากให้ป๊ากับคุณแม่ต้องมาคอยดูแลผม หากในการผ่าตัดครั้งต่อไป มันทำให้ผมต้องเป็นอัมพาตหรือเจ้าชายนิทรา ผมรู้สึกมีความสุขมากในตอนนี้ ทั้งกับตัวเองที่จะไม่ต้องเจ็บปวดทรมานอีก และกับป๊าและแม่ที่จะไม่ต้องลำบาก ต้องมาดูแลคนที่นอนเป็นผัก ในเวลาที่ป๊ากับแม่ควรจะต้องอยู่อย่างสบายกายแล้ว ลาก่อนครับป๊า ลาก่อนครับคุณแม่ นอกจากนี้ในโพสต์อื่นๆ คุณก๊อปยังได้มีการพูดถึง กล่าวอำลาและสั่งเสียเอาไว้รวมไปถึงฝากเพลง สักวันหนึ่ง ถึงผู้หญิงที่เป็นที่รักหนึ่งเดียวในดวงใจ ที่ครั้งหนึ่งเขาเคยได้เดินออกมาจากชีวิตของเธอ เพราะไม่อยากให้เธอต้องอยู่กับคนที่ไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไร เขาอยากให้เธอได้มีชีวิตใหม่ เพื่อให้เธอมีความสุข เรายินดีที่จะทรมาน เพื่อให้คนที่รักมีความสุข ก็หวังเท่านี้ไม่มีอะไรมากกว่าตอนยังอยู่บอกไม่ได้ แต่ตอนนี้จะตายแล้ว บอกไปก็ไม่มีผลอะไรละ เลยขอบอกให้เข้าใจก่อนจากไปตลอดกาล ถ้าไม่มีโรคร้ายนี้ เราคงได้อยู่ครองคู่กัน ไทม์ไลน์ชีวิต คุณก๊อป ผู้เข้ารับการการุณยฆาต และจุดตัดสินใจจบความทรมาน สรุปบันทึกชีวิตของคุณก๊อป ชื่อในเฟซบุ๊ก วิช อาชนัก ซึ่งป่วยเป็นเนื้องอกในสมองนานกว่าสิบปี และตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยวิธีการุณยฆาต การขอฆ่าตัวตายอย่างถูกกฎหมายที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ หนึ่ง คุณก๊อฟได้รับการผ่าตัดสมองมาสามครั้ง ครั้งแรกพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครั้งที่สอง ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และครั้งสุดท้ายกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สอง คุณก๊อฟเริ่มป่วยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ขณะเขาอายุประมาณ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ปี กำลังมีอนาคตที่สดใส บริษัทกำลังส่งไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นหนึ่งปี เพื่อกลับมารับตำแหน่งต่อจากคนญี่ปุ่น สาม คุณก๊อฟมีอาการชาที่หัวและชาที่หลัง ไปสู่ปลายมือปลายเท้า ตามองไม่เห็นในสภาวะแสงน้อย จึงไปพบหมอที่ห้องพยาบาลของบริษัท สี่ หมอบอกให้ไปโรงพยาบาลไหนก็ได้ ที่มีแผนกนิวโรสัน และต้องไปเดี๋ยวนี้ เขาจึงลางานไปทันที ห้า หมอตรวจพบเนื้องอกในสมองบริเวณท้ายทอย ต้องผ่าตัดทันที เพราะเนื้องอกเริ่มกดทับแกนสมอง หก เมื่อฟื้นจากการผ่าตัดเขาพบว่ามันเจ็บอย่างถึงที่สุด ทรมานเหมือนอยู่ในนรก เจ็บปวดแสนสาหัสทุกครั้งที่ขยับตัว แต่ก็ต้องลุกขึ้นอาเจียนอยู่ตลอดเวลา จนร้องไห้ทั้งยามหลับยามตื่น วันไหนที่ไม่เจ็บสักห้านาที ก็เหมือนได้ขึ้นสวรรค์ เจ็ด หลังกลับไปพักฟื้นที่บ้านได้เพียงอาทิตย์เดียว หมอพบว่าเขาติดเชื้อในสมอง ต้องกลับมานอนโรงพยาบาล และให้น้ำเกลืออีกหนึ่งเดือน ระหว่างนั้นก็ต้องเจาะน้ำไขสันหลังดูเป็นระยะจนบอบช้ำไปหมด แปด ค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวครั้งนี้เฉียดล้าน เฉพาะค่าน้ำเกลือผสมยาถุงละเป็นหมื่น ทำให้เงินที่เก็บมาตลอดชีวิตไม่เหลือ เก้า จากนั้นคุณก๊อฟได้เล่าถึงความสัมพันธ์ภายในครอบครัว ซึ่งขอไม่กล่าวถึงในที่นี้ สิบ พักฟื้นได้หนึ่งเดือนก็กลับเข้าทำงาน บริษัทได้ช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลผ่านสวัสดิการและประกันต่างๆ ส่วนที่เกินจากนี้จะทยอยหักจากเงินเดือนในอนาคต สิบเอ็ด แต่อาการป่วยทำให้ไม่สามารถทำงานได้เต็มที่ จึงถูกย้ายตำแหน่งไปเรื่อยๆ จนในที่สุดวันหนึ่ง บริษัทก็ขอเลิกจ้างกระทันหัน โดยไม่แจ้งล่วงหน้าและไม่มีค่าชดเชย แต่ยกหนี้จากการรักษาตัวให้ทั้งหมด สิบสอง คุณก๊อฟไปทำงานที่อื่นอีกหลายที่ แต่ก็ทำได้ไม่เกิน สามถึงสี่ เดือน เพราะร่างกายอ่อนเพลียมาก ต้องหลับทุกๆสามชั่วโมง แค่จะออกไปจ่ายค่าโทรศัพท์นอกบ้าน ก็ถึงกับต้องวางแผนพักผ่อนล่วงหน้าไว้เป็นอาทิตย์ สิบสาม แฟนชวนคุณก๊อฟแต่งงาน ทั้งสองวางแผนอนาคตไว้ด้วยกัน ตั้งชื่อลูกล่วงหน้าไว้สามคน แต่คุณก๊อฟอยากให้เธอมีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์ ไม่อยากให้ต้องมาทุกข์ทรมาน เพราะมีคู่ชีวิตที่ป่วย จึงถอยออกจากความสัมพันธ์โดยไม่อธิบายอะไร เพื่อให้เธอตัดใจได้ ปัจจุบันอดีตคนรักของคุณก๊อฟแต่งงานมีครอบครัวและมีลูกไปแล้ว สิบสี่ คุณก๊อฟไปปฏิบัติธรรมและเที่ยวเชียงใหม่แล้วรู้สึกว่าร่างกายดีขึ้น ไม่หลับทุกสามชั่วโมงอีกต่อไป จึงย้ายไปอยู่เชียงใหม่และหางานทำ พบว่าตัวเองสามารถทำงานได้นานแปดชั่วโมง โดยไม่ง่วงหรืออ่อนเพลีย สิบห้า คุณก๊อฟเข้าใจว่าตัวเองรอดพ้นจากโรคร้ายแล้ว เตรียมขายบ้านที่กรุงเทพมหานคร วางแผนพาแม่มาอยู่ด้วย สิบหก ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์หลังวางแผนเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณก๊อฟตรวจพบเนื้องอกในสมองที่เดิมอีกครั้ง ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ต้องผ่าตัดอีก คุณก๊อฟร้องขอการุณยฆาตจากหมอ แต่หมอไม่สามารถทำให้ได้ สิบเจ็ด หลังผ่าตัดร่างกายอ่อนแอ หนาวสั่น และยังปวดศีรษะมาก จากที่เคยเดินไปหาอะไรกินหน้าปากซอยสามนาที กลายเป็นเดินสามสิบนาที สิบแปด ไปตรวจอีกครั้ง พบว่าสมองติดเชื้อจากการผ่าตัดอีก ต้องนอนให้ยาอีกร่วมเดือน พอออกจากโรงพยาบาล ก็ต้องลาออกจากงาน เพราะร่างกายต้องการหลับทุกสามชั่วโมงอีกตามเคย สิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คุณก๊อฟกลับมาอยู่กรุงเทพมหานคร และได้กลับไปช่วยมหาวิทยาลัยที่จบมา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สอนกู่เจิงให้รุ่นน้อง คุณก๊อฟเป็นนักดนตรี เล่นดนตรีได้หลายประเภท เช่น กู่เจิง ฮาร์ป และในช่วงสุดท้ายของชีวิตก่อนไปทำการุณยฆาต ยังไปเรียนกีตาร์เพิ่มเติมด้วย และคุณก๊อฟยังเป็นหนึ่งในสมาชิกของวงออเคสตรา นอนทรีออเคสตราไว และช่วงสุดท้ายของชีวิตก่อนไปทำการุณยฆาต ยังไปเรียนกีตาร์เพิ่มเติมด้วย ยี่สิบ พ่อหางานที่โรงแรมให้ทำ สามารถขอตัวไปหลับได้ เพราะงานเป็นกะ คุณก๊อฟจึงทำงานที่นี่ได้นานถึงสี่ปี ยี่สิบเอ็ด กลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เริ่มมีอาการแบบเดิมอีก หมอตรวจพบว่าเป็นเนื้องอกในสมองตรงจุดเดิม คุณก๊อฟจึงร้องขอการุณยฆาตอีกครั้ง แต่หมอก็ทำให้ไม่ได้ ยี่สิบสอง คุณก๊อฟเข้ารับการผ่าตัดครั้งที่สาม ครั้งนี้ไม่มีการติดเชื้อ แต่ร่างกายก็ไม่แข็งแรง มีอาการบ้านหมุนอยู่เนืองๆ บันทึกของคุณก๊อฟจบลงแค่นี้ หลังจากนั้นก็ตามที่รับรู้กันผ่านสื่อ และคุณก๊อฟได้จากไปอย่างสงบตามวิธีการุณยฆาต เมื่อวันศุกร์ที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ เมืองซูริก ประเทศสวิตเซอร์แลนด์